ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกโป่งเป่า
สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งร้านขายยา รีโนเวทร้านขายยาที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับห้อง5คูณ10 เมตรนะครับ กว้าง 5 เมตร ลึก 10 เมตรนะครับ งบประมาณ 100,000 กลางๆนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูความสวยงาม ด้านหลัง แอร์ประตูหลัง ตู้ซ้ายขวา ตู้ริมผนังฝั่งละ6ตู้ ตู้ละ1 เมตรนะครับ พูดผิดฝั่งละ7ตู้ ตู้ละ1 เมตร เคาน์เตอร์ยาว6 เมตร แคชเชียร์ ตัวนี้แคชเชียร์ครับผม ลิ้นชัก ช่องใส่เครื่องคิดเงิน แล้วก็ลิ้นชักด้านล่าง ใต้ลิ้นชักเป็นแผ่นชั้นถอดได้2แผ่น ชั้นกระจกนี้ปรับระดับได้ทุกชั้นเลยนะครับ จบงานครับผม สต็อกด้านล่างเป็นบานเลื่อนสลับซ้ายขวา ตู้โชว์ตู้ยาด้านหลังกระจกเงาแผ่นชั้น5ชั้นปรับระดับได้ อันนี้ร้านเก่าของลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ แต่อยากได้ให้เรามารีโนเวทให้ รีโนเวทเสร็จเรียบร้อยเหลือลูกค้ารีบเปิดร้านก็จะเหลือด้านบนตู้นะครับ บนหลังตู้นี้ก็จะบิ้วให้ชนฝ้าเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเร่งจัดของเรียงเปิดร้านก่อน เดี๋ยวรีโนเวท built-in หัวตู้เพิ่มอีก ขอบพระคุณครับ ลูกค้าอำเภอบางละมุงเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรีงบ 100,000 กลางๆนะครับเดี๋ยวแถมผ้าม่านให้ อันนี้ม่าน อันนี้ผ้าม่านนะครับม่านยาพร้อมเลยตรงริมผนังด้วยนัดรูดลงทุกผืนเลยนะ อันนี้ตอนนี้ผ้าม่าน ม่านบังตู้ยาดึงลงทุกผืนแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่ของเภสัชติดผ้าม่าน เซตนี้ทางเราแถมผ้าม่านให้เลยนะครับ แถมผ้าม่านให้นะครับ แต่ที่เห็นผ้าม่านอยู่นี้ออกแบบแถมและติดตั้งให้ฟรีๆ นะครับ ผ้าม่านตัวนี้สำหรับงบประมาณ 100,000 กลางๆ ขึ้นไปนะครับ เราจะแถมผ้าม่านให้ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย สวยงาม ขอบพระคุณครับ ลูกค้าอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ขอให้ค้าขายเฮงๆ รวยๆ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ